ดวงคนเกิดชาวราศีธาตุดินประจำเดือนมิถุนายนไปดูกันดีกว่าว่าปังและรวยแค่ไหนครับ มีข่าวดีให้กับชาวราศีธาตุดินนะครับในเรื่องของชื่อเสียงการงานและเงินทองครับเพราะอะไรนะครับพระอัคนีครับพระอัคนีเนี่ยมาในเรื่องของพลังงานนะครับธาตุไฟเนี่ยส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังจะมีแสง มีโอกาสที่คุณจะเฉิดฉายหรือโด่งดังในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นช่วงนี้คว้าให้ดีๆนะครับรวมถึงใบที่สองนะครับได้พระแม่โพสพจะมีดีกินดีอยู่ดีอ่าบอกเลยว่าช่วงนี้จะอ้วนท้วมสมบูรณ์นะครับมีความสุขได้ทั้งงานที่ดีนะฮะความอุดมสมบูรณ์ก็มาอันนี้ถือว่าดีถ้าเกิดใครอยากจะท้องก็มีเกณฑ์จะท้องได้นะครับใบที่สามนะครับได้พระราหูช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าขึ้นสุดลงสุดแล้วกันเนาะถ้าเกิดคุณประคับประคองตัวเองได้จนรอดเดือนหน้านะครับผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นช่วงที่กอบโกยได้มากๆเลยรวมถึงทำไมถึงเป็นพระราหูต้องระวังเพราะบางทีคุณใจร้อนครับบางทีคุณใจใหญ่ใจใหญ่ในสิ่งที่คุณไม่ระมัดระวังทำให้คุณพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่าประมาทนะครับแล้วคุณจะโกยได้แบบสุดๆเลยนะฮะใบที่สี่นะครับได้ท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมเนี่ยทรัพย์ก็มานะโชคก็มาแล้วเงินก็มาเอาง่ายว่าเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะมีเงินที่เก็บได้อยู่หมัดได้เงินก้อนโตขายทรัพย์ขายที่ดินขายที่ได้มรดกถือว่าดีมากครับและใบสุดท้ายจบที่พระเกศครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือยานนะครับหรือแม้กระทั่งเซนส์นะครับจะเข้ามานะครับทำให้โชคของคุณกำลังจะเข้ามาแบบโดดเด่นเป็นพิเศษทำให้ไม่ว่าคุณทำอะไรจะมีเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในเรื่องของเซนส์ที่คุณกำลังจะมาไม่ว่าคุณทำอะไรคุณให้เชื่อเซนส์ตัวเองรับประกันว่าเดือนมิถุนายนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสและเงินทองของชาวราศีธาตุดินครับ